เคยไหม อยากจะสำเร็จ อยากทำให้ได้ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เอาเข้าจริงก็แค่อยาก แล้วก็นั่งไถมือถือยาวไปอีกวันหนึ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Do and Rise ที่นี่คือพื้นที่ของคนที่อยากเติบโต อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต และพร้อมเริ่มจากตัวเองก่อน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ขี้เกียจที่ใครหลายคนไม่อยากยอมรับ แต่มันซ่อนอยู่ในใจเราทุกคน เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางทีเราก็อยากประสบความสำเร็จแทบแย่ แต่สุดท้ายก็มานั่งไถฟีดโซเชียลทั้งวัน หรือจ้องเพดานเป็นชั่วโมงชั่วโมงแทนที่จะลงมือทำ ถ้าเคย คุณไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบเพื่อนซี้ รับรองว่าดูจบแล้ว คุณจะมีแรงฮึดขึ้นมาแน่นอนครับ
ขี้เกียจมันไม่ใช่คำด่านะครับ แต่มันเป็นสถานะที่เราเจอกันทุกวัน ตื่นมาก็อยากทำอะไรสักอย่าง แต่กดเลื่อนนาฬิกา เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอโมเมนต์แบบนี้ใช่ไหมครับ ตอนเช้าตื่นมาพร้อมไฟลุกโชน ตั้งเป้าหมายไว้ดิบดีว่าจะทำนั่นทำนี่ให้เสร็จ แต่พอเอาเข้าจริง ก็มีสิ่งเร้ารอบตัวเข้ามาดึงดูดความสนใจไปซะหมด เปิด YouTube มาเพื่อหาความรู้ แต่จบลงที่คลิปแมว สุดท้ายก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ จนเป้าหมายที่ตั้งไว้ ก็ยังคงเป็นแค่เป้าหมายต่อไป ไม่ขยับเขยื้อนไปไหนเลย หรือบางทีก็โทษตัวเองว่าเรามันขี้เกียจจริง ๆ หรือเปล่า นั่นแหละ เรารู้ว่าควรทำอะไร แต่ทำไมมันถึงไม่ทำ
ผมอยากให้มองมุมใหม่ว่าขี้เกียจมันไม่ใช่ศัตรู มันคือสัญญาณจากสมองเราครับว่า เฮ้ ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำมันดูหนักเกินไป หรือยังไม่เห็นผลชัดพอที่สมองจะยอมเสียแรงทำความขี้เกียจไม่ใช่ขี้เกียจจริง ๆ แต่คือกลไกป้องกันตามธรรมชาติของสมองเราต่างหาก สมองของเราถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และมันจะเลือกทำอะไรที่ง่ายที่สุด สะดวกที่สุดก่อนเสมอ การทำสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งที่ต้องใช้ความพยายามเยอะๆ มันเลยกลายเป็นเรื่องยากสำหรับสมอง และสมองก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงไงล่ะครับ ไม่ได้แปลว่าคุณขี้เกียจจริงๆสักทีเดียว แต่มันคือการทำงานของสมองล้วนๆเลยครับ มันบอกว่าเราเครียดกับเป้าหมายมากไป หรือกลัวความล้มเหลว จนไม่กล้าลงมือ มันไม่ใช่คุณไม่ดีพอ มันแค่คุณวางแผนไม่เหมาะกับจังหวะของหัวใจตัวเอง
โอเค แล้วเราจะเริ่มยังไงดี ในเมื่อเรารู้ตัวว่า อยากทำแต่ไม่ทำสักที แล้วเราจะหลอกสมองให้มันเลิกขี้เกียจได้ยังไง ไม่ยากเลยครับ ข้อ หนึ่ง หยุดตั้งเป้าใหญ่เกิน จนสมองขอถอย เริ่มต้นด้วย mini steps คือลองแบ่งมันออกเป็นก้าวเล็กๆ ที่ทำได้ง่ายๆ มากๆ ดูสิครับ เล็กๆ น้อยๆ ก็พอ เปลี่ยนจากจะออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมง เป็นใส่รองเท้าแล้วเดินรอบบ้านก็ได้ หรือแค่ใส่ชุดออกกำลังกายดูก่อน หรือถ้าจะเขียนหนังสือหนึ่งเล่ม ลองเริ่มแค่เขียนประโยคแรกก็พอ ง่ายกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับ เมื่อเราเริ่มจากเล็ก สมองจะไม่ต่อต้าน พอเราได้เริ่มก้าวเล็กแรกแล้ว สมองจะค่อยๆ ปรับตัวและรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วเราก็จะอยากไปต่อเองครับ ข้อ สอง หาวิธีทำให้มันง่ายขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีนี้คือการจัดสภาพแวดล้อมรอบตัวเราให้มันเอื้อต่อการลงมือทำ ลองนึกภาพดูนะ ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย แต่รองเท้ากับชุดออกกำลังกายอยู่ใต้เตียง ในขณะที่รีโมททีวีวางอยู่ตรงหน้า แบบไหนมันง่ายกว่ากัน ลองเปลี่ยนใหม่ อยากอ่านหนังสือ เอาหนังสือไว้ที่โต๊ะข้างเตียง อยากออกกำลังกาย จัดเสื้อผ้าไว้ตั้งแต่คืนนี้ หรือถ้าต้องทำงาน ลองหาที่เงียบๆ ที่ไม่มีสิ่งรบกวน วิธีนี้จะช่วยลดแรงต้านทานในการเริ่มต้นได้เยอะเลยครับ บางทีเราไม่ได้ขี้เกียจหรอก แค่ต้องใช้แรงเยอะเกินก่อนเริ่ม ข้อ สาม นับแค่เริ่ม ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเสร็จ ให้กำลังใจตัวเองแค่ ฉันเริ่มแล้ว ไม่ต้องรอให้เก่งก่อน แล้วค่อยเริ่ม เพราะความเก่งมันเกิดหลังจากเริ่มเสมอ เป้าหมายหลักของช่วงแรกไม่ใช่ความสมบูรณ์ แต่คือการไม่หนี เช่น อยากเขียนบทความลง Facebook แต่เลื่อนมาหลายเดือนเพราะคิดว่าต้องเขียนให้ดี ต้องมีคนแชร์ ต้องดูโปร แต่ทุกครั้งที่เปิดคอมขึ้นมา ก็คิดเยอะจนพับคอมลงทุกที ลองแค่อัพ status ห้าบรรทัดก็พอ เอาแค่เริ่ม ถึงโพสต์แรกไม่มีใครไลค์เลย แต่อย่างน้อยก็กดโพสต์แล้ว ลองทำทุกวันสักเดือนหนึ่งดู คุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวจะเริ่ม อย่าวัดความสำเร็จจากผลงานสมบูรณ์ ให้วัดจากความกล้าครั้งแรกที่คุณกดโพสต์ เดินเข้าโรงยิม หรือหยิบสมุดมาวางตรงหน้า เพราะความเก่งไม่เคยเกิดก่อนความกล้า และความกล้าจะไม่มาถึงถ้าเรารอให้พร้อมก่อนทุกอย่าง ข้อ สี่ พูดกับตัวเองอย่างเพื่อน ไม่ใช่ศัตรู วันนี้ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ลองใหม่ ดีกว่า นี่ แกขี้เกียจอีกแล้วเหรอ ถ้าคุณไม่พูดแบบนั้นกับเพื่อน ก็อย่าพูดแบบนั้นกับตัวเอง ข้อ ห้า ให้รางวัลตัวเอง Reward System ชมเชยหน่อยสิ สมองเราชอบรางวัลครับ หลังจากที่คุณลงมือทำอะไรบางอย่าง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ลองให้รางวัลตัวเองดูบ้างเช่น ถ้าวันนี้คุณจัดการงานชิ้นยากได้สำเร็จ ลองให้รางวัลตัวเองด้วยการดูซีรีส์ที่ชอบสักตอน หรือกินขนมอร่อยๆสักชิ้นก็ได้
การให้รางวัลจะช่วยสร้างวงจรบวกให้สมอง จดจำว่าการลงมือทำสิ่งนี้มันมีผลตอบแทนที่ดี ทำให้ครั้งต่อไปคุณมีแรงจูงใจที่จะทำมันอีก
ผมเคยมีช่วงหนึ่งที่คิดจะลงคลิป YouTube แต่ก็เลื่อนมา สาม เดือน เขียนสคริปต์แล้วลบ แก้แล้วเก็บไว้ จนถามตัวเองว่าเมื่อไหร่จะเริ่ม แต่จริงๆ ผมกลัวครับ กลัวว่าไม่ดีพอ กลัวไม่มีคนดู กลัวว่าทำไปแล้วจะเสียเวลา จนวันหนึ่ง ผมลองเปลี่ยนใหม่ ไม่ต้องทำคลิปดี แค่ทำคลิปเดียว จุดเริ่มต้นเล็กๆ มันสำคัญจริง ๆ และนั่นแหละ คือคลิปแรกของ Do and Rise และอีกเรื่องราวที่ผมนึกขึ้นได้ เรื่องของ เจ เค Rowling ผู้ไม่ยอมแพ้ความขี้เกียจและอุปสรรค ก่อนที่ เจ เค Rowling จะกลายเป็นนักเขียนระดับโลกที่รวยที่สุดคนหนึ่ง เธอต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างไม่น่าเชื่อ เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ตกงาน อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็ก ๆ ที่มีแต่ปัญหาทางการเงิน สภาวะจิตใจของเธอย่ำแย่ถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้า ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้คนคนหนึ่งอยากจะยอมแพ้ และจมอยู่กับความขี้เกียจได้ง่าย ๆ แต่ถึงแม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่มืดมนที่สุด โรลลิงก็ยังคงมีความฝันที่จะเขียนหนังสือ เธอใช้เวลาว่างตามร้านกาแฟต่างๆ เพื่อเขียนเรื่องราวของเด็กชายพ่อมด ซึ่งมักจะเป็นช่วงเวลาที่ลูกสาวของเธอหลับ เธอเขียนด้วยมือบนกระดาษทุกวัน แม้ว่าจะเหนื่อยล้าแค่ไหน หรือไม่มีกำลังใจมากเท่าไหร่ก็ตาม เธอบอกว่า เธอไม่สามารถหยุดเขียนได้ เพราะเรื่องราวของแฮร์รี่พอตเตอร์มันต้องถูกเล่าออกมา หลังจากเขียนต้นฉบับเสร็จ เธอนำไปเสนอสำนักพิมพ์ถึง สิบสอง แห่ง แต่กลับถูกปฏิเสธทั้งหมด ลองคิดดูสิครับ ถ้าเป็นเราเราอาจจะท้อแท้และล้มเลิกไปแล้ว แต่โรลลิงไม่หยุด เธอรู้ว่างานเขียนของเธอมีคุณค่า และเธอก็ยังคงพยายามต่อไป จนกระทั่งสำนักพิมพ์ Bloomsbury ยอมให้โอกาส และนั่นคือจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์แฮร์รี่พอตเตอร์ที่เปลี่ยนชีวิตของเธอ และวงการวรรณกรรมไปตลอดกาลครับ
ความขี้เกียจมันไม่ใช่ศัตรูตัวฉกาจเสมอไปครับ มันคือสัญญาณให้เราปรับวิธีคิดและเริ่มใหม่อย่างเบาๆ มันคือกลไกของสมองที่ต้องการประหยัดพลังงาน ถ้าเราเข้าใจมันและใช้เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ไม่ต้องฝืนใจ แต่ต้องฟังใจตัวเอง แล้วเริ่มจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็จะสามารถเอาชนะความขี้เกียจและลงมือทำในสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จได้แน่นอนครับ จำไว้ว่า ไม่ว่าจะเป้าหมายอะไร ขอแค่เริ่มก้าวแรก มันก็สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง คุณไม่ได้ล้มเหลวหรอกครับ คุณแค่ยังไม่เริ่มอย่างที่ใจพร้อมจริง ๆ วันนี้ขอแค่เริ่มทีละนิด แล้วพรุ่งนี้มันจะเริ่มง่ายขึ้นเอง
หวังว่าเรื่องราวต่างๆ นี้จะช่วยให้ทุกคนมีไอเดียในการเอาชนะความขี้เกียจได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณกำลังผ่านช่วงที่เหนื่อย เบื่อ หรืออยากเปลี่ยนอะไรสักอย่างในตัวเอง รู้ไว้นะครับ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด ฝากกดติดตามหรือ subscribe ช่อง Do and Rise ของเราด้วยนะครับ เพราะว่า Do and Rise แค่เริ่มทำวันนี้ ชีวิตมันก็ไม่เหมือนเดิม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ